Hi 안녕เป็นอย่างฟิชชี่เอาเลยนะคะ ก็คือของรางวัลเรามาถึงแล้ว ก็คือที่แบบว่า ไปงานวันเกิดอีป๋อใช่ไหมแล้วสุ่มได้ก็คือไป น้องมาถึงแล้ว เนี่ยมันใหญ่ มาก เวอร์เพราะว่าเช็คพัสดุเมื่อเช้ามันบอกว่าอยู่ที่สุวรรณภูมิก็เลยไม่คิดว่าจะได้วันนี้ไง มาจากน่าจะมาจากจีนไหมเนี่ย อุตน ยกขึ้นห้องคือหนักมาก เอ๊ะมันใหญ่มาก คน unbox กันเลยนะคะ เนี่ยมันใหญ่มากอะ เสียงมันแบบเหมือนเปิดกล่องสุ่มอะ โอ้มันฟินเนาะ โอ้โหคุณนะ พี่เป็นเนี่ย โอ้ยมีคู่มือแล้วเป็นรูปพี่ป๋ออ่ะ น่ารักเนาะ เก้าอี้แดงแรงของเรานะคะอุหนัก โอ้โห มันไม่ต้องมันเป็นสำเร็จรูปแบบสะดวกสบายอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วใหญ่มาก แล้วหนักเก้าอี้พับได้ เนี่ยเอาเรื่องไหม น่าจริงจังมาก โอ้โหสีแดงแบบ แกมันเป็นแบบพกพาง่ายๆอ่ะ เลย ฮึบ คุณนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะรอเลย แกไม่ต้องเลย ดีไซน์อย่างขอบคุณLinsyThailand นะคะ ดู โอ้โหขอบคุณบ้าน YiZhanForever นะคะ ความแบบ เขินอ่ะ ไหนๆอีบอกทำไงอีบอกนั่นก็อีก อะไรง่ายหน่อย ดีดีงามรับแปดรับเก้า